ลีฐานัฐพ์มีแฟนแล้ว เปิดตัวแต่ไม่เปิดหน้า เพื่อนในวงการคอมเมนต์แซวสนั่น ถือว่าเป็นพระเอกขวัญใจและตรงสเปคสาวๆ สำหรับหนุ่มหล่อเท่ ลีฐานัฐพ์ ที่ล่าสุดสร้างความเซอร์ไพรส์ไม่น้อย กับการเปิดตัวแฟนสาวออกสื่ออย่างเป็นทางการ ลงรูปคู่ นั่งชมพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันสุดโรแมนติก และอวยพรวันเกิดฝ่ายหญิง Happy Birthday to you ไม่รู้ว่านี่จะเป็นการเรียกขวัญวันเกิดให้หวานใจด้วยหรือเปล่า ถึงแม้จะไม่เปิดหน้า ไม่แท็กหน้ารู้ว่าเป็นใคร แต่สัมผัสได้ถึงความหวานไม่น้อย ทำเอาเพื่อนพ้องในวงการ เข้ามาร่วมอวยพรสมทบกันยกใหญ่ สำหรับลีฐานัฐพ์ เมื่อช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เจอมรสุมข่าวดราม่าอย่างหนัก เกี่ยวกับเรื่องผู้หญิง ถูกโยงเป็นพระเอกอักษรย่อ ในกรณีประเด็นดังทางโลกโซเชียล กับหัวข้อ แฮชแท็ก ไดอารี่เมียดารา จนขึ้นอันดับหนึ่งเทรนด์ทวิตเตอร์ไทยแลนด์ เนื่องจากมีสาวคนหนึ่ง อ้างว่าเป็นเมียของพระเอกดัง ออกมาแฉเรื่องราวสุดฉาวของฝ่ายชาย ซึ่งครั้งนั้น ผู้สื่อข่าวได้ถามว่าจะชี้แจงไหม เจ้าตัวบอกว่าไม่พูดอะไรเลยดีกว่า เพราะอยากแก้ปัญหาด้วยการใช้สติ เรื่องราวดราม่าในทุกๆวัยก็ต้องเจอกันอยู่แล้ว และในวันที่เราเด็ก เรื่องราวมันก็จะเล็ก พอโตขึ้น เรื่องมันก็จะใหญ่ขึ้น แต่ความอิมแพคของมันกับชีวิต มันมีผลมากขึ้นเรื่อยๆ แต่การที่เราจะผ่านไปทุกดราม่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัว บางทีเราก็ต้องโฟกัสคนที่รักเรา เพราะบนโลกนี้ไม่มีใครรักเราทุกคนหรอก เราพยายามมองคนที่รักเรา มองที่ครอบครัวของเรา ที่เขาให้กำลังใจ หรือเพื่อนร่วมงานที่ช่วยกัน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสดค่ะ